บาดพี่น้องอยู่ถึงภูถึงผ้าเพิ่นกระทยอยขึ้นมาพวะต้นกระถินกำลังทยอยขึ้นมา รถนี่บ่มีมองจอดแล้ว ยัดกันเต็มเบิดแล้วจอดทางล่างเด้อผู้ใดมาที่ล่างนะพี่น้อง โรงทานกะอาญะแล้วพุ่นนะ คนมา เองเตงแล้ว แม่นี่ยังเนี่ยปิ้งหมูที่เนี่ยนะ
ปิ้งบาร์บีคิวค่ะ
ปิ้งบาร์บีคิว <laughs> บาดคือได้กินปิ้งบาร์บีคิวแต่พี่น้องบ้านกำพีนะเนาะเนาะเฮ้ย อยู่ถึงพูดถึงภาคเอามาบริการเนาะบาร์บีคิวนะมาได้ได้ครับโรงทานบาร์บีคิวเนี่ย
มาแต่บ้านหัวน้าค่ะนาโปง
โอ้ โอ้หัวหน้านาโปงครับผมโอ้เอาเตาปิ้งมาเองเลย สุดยอด อ่ะอันนี้ก็หัวหน้านาโปงคือกันติ อันนี้ไอติมรอสทีนี้นะ ไอติมรอสจ้าปั่นได้ที่ได้จากรอสเนาะนี่เนาะ <laughs> กำลังผลิตจ้า โอ้บ้านหัวหน้าบ้านนาโปงนี่มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวเนาะ ผู้ลาวผู้บ่าวใจบุญแต่ว่าเฮ้ย อันนี้มาจากไหนก๋วยจับนี่นะก๋วยจับมาที่ไหนครับผม
โอ้อันนั้น
มาที่ไหนก็ บ้านกังป่าอุ้ยเป็นตาเซฟจริงเบิ่งแต่ผู้คนก็เป็นตาเซฟแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้สาวบ้านกังป่าโอ้ยข่าวออนลอนดีให้ <laughs> ผู้สาวให้เลยนะ <laughs> อันนี้โรงทานนี่อย่างในโรงทานน้ำมาจากไหนครับโรงทานน้ำนี่นะ
บ้านบงจ้า
เออบ้านบงได้เหรอ
ตำบลนาโปง
โอ้บ้านบงนาโปงพ้นครับผม เอาอย่างมาครับเอาน้ำ
เอาน้ำเอาขนมเส้น
โอ้สาธุ
ตอนนี้เหลือแต่ขนมเส้นเพียว
โอ้ขนมเส้นเพียวๆน้ำยางน้ำยาไปนะนะโอ้ยขนมขนมเส้นลูกกำพร้าเลียทงเดียว <laughs> บ่มีน้ำยาให้กินน้ำพี่น้อง เออ <laughs> สวัสดีครับ จากบ้านโป่งครับบ้านบ้านบ้านบงเนาะ บ้านบงบ้านบงนาโป่งครับผมเอาต้นกระถินมาพร้อมนี่นะ มาเฮ็ดโรงทานพร้อมเอากฐินมาพร้อมโอ้พี่น้องเขาใจบุญเก่ง อันนี้มาจากไหนครับโรงทานนี้นะ มาจากไหนครับนี่นะ พอเฟส ตูบโกบค่ะตูบโกบค่ะข้าวผัดจ้าโอ้พ่อแฝดตูบโกบครับผมสาธุครับสาธุครับผม พี่น้องทางโรงทานกะไหลศรัทธาญาติโยมกะไหลมากินมาทานเองเต็ง ไอติมนี่ไข่หรือไข่หรือละหันนี่นะพี่น้อง อืม ไอติมนี่ไข่หรือโรงทานนี่นะ โรงทาน ป๊าดมีฮอตโรงทานไอติมพี่น้องโอ้โอ้ขยันคนเบือนวันเบือนวันเราคนแจกฟรีจากไหนครับโรงทานไอติมเนี้ย
มันไม่มีถ้วย ถือมันไม่มีถ้วย
จากกัมพีเองครับบ้านเจ้าภาพเองครับผม อืมไอติมแต่เศร้าตื่นเหมือนตา อืมสุดยอดทึกใจเด็กน้อยเก่งพุ่นนะบ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ชอบ <laughs> โอ้ เองเต็งพี่น้องโรงทานโรงทานไอติมครับไอติม อืมอันนี้โรงทานน้ำจากไหนครับนี่นะ
น้ำหวานค่ะ แล้วก็มีของหวาน แล้วก็แซนด์วิชเดี๋ยวมาเรื่อยๆค่ะ
อื ม มีแต่แนวหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเป็นตาหน่ายจากไหนครับนี่นะ
จากบ้านบ้านขอนแดงค่ะ แล้วก็ของบริษัททรัพย์ยั่งยืนค่ะ
บ้าน ทรัพย์ยั่งยืนบ้านบงบ้านขอนแดง มีชาดำเย็นกับชาเขียว สาธุสาธุครับผม น้ำดื่มพร้อม สาธุสาธุ ลำดับต่อไปเป็นโรงทานข้าวจี่จากบ้านติ้วครับผมบ้านติ้วศรีบุญเรือง โอ้จีกับบ่หันแล้ว อืมปาดคนต่อแถวหิวเขาที่น้องมาแต่เช้าเนาะพุนต่อแถวกินข้าวจี่พี่น้อง สุกบ่สุกก็ให้เพิ่นโลดข้าวมันสุกแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาปั้นอยู่ข้างในเฮียเอาโดด <laughs> โรงทานข้าวจี่จากบ้านติ้วศรีบุญเรืองครับผมมาแต่ในเมืองวะ อืมไปทางพุทธต่อไป
ถือไว้หน่อยเอารอแม่เด้อ
ทานหลายเก่งพี่น้อง อืมหิวเขาเนาะพระคุณเจ้ากระเทศบ่แล้วเทีย เอาลงทานเบิดเท่านี้เอาลงทานให้เบิดเพิ่นแจกแล้วเพิ่นไปแล้วก็มีนี่นะ อันนี้ก็ไปแล้วเบิดแล้วบ้านติดต่อ เออเฮามาบ่หันปูจากด้านซ้ายก็มาบ้านเดินด้านซ้าย ขนมดอกบัว ขนมดอกบัวจาก ป่าเป้าพี่น้อง
ครั้นให้แล้วก็ไม่อาลัยเสียดาย
ขนมดอกบัวแม่จริงพี่จิ๋วโอ้แซ่บกว่าค่อยกินแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง
เรียกว่าอปราปรเจตนา ท่านพนานาอานิสงส์ของการบำเพ็ญทานไว้หกประการ
เพิ่นเทศอยู่พี่น้อง พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอยู่
ว่าพระหู พระหุโนชนัสสะ
ที่โรงทานวัดป่าภูซางบ้านกำพี
ปิโยโหติมนา
ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยฮะแนว
มะนาโป ผู้ให้ทาน